ขนมขนม รอขนม เอาไหมเอาขนมไหม ไม่ต้องกินเยอะ มันอ้วน มันอ้วนเพราะขนมนี่แหละ ฟังเสียง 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 อืม กรอบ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  ไปกิน <laughs> กินให้มันหมดก่อน งั้นไม่ให้อีกเด้อกินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน หมดยัง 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 <laughs> อืม เอาอะไรทีเนี้ย พอแล้ว กินเยอะไม่ได้มันอ้วน รสปลา เออ แซบอยู่เด้อเนี่ยแซบอยู่เด้อเนี่ยขนสวยด้วย พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว กินจนอ้วนแล้ว ไม่เอาพอแล้ว ยายอ้วนเนี่ยยายอ้วนเนี่ยยายอ้วนเนี่ย ยายอ้วนเนี่ยยายอ้วนเนี่ย ยายอ้วน อืม พอแล้วไม่กินแล้วมันอ้วน